สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่แยกประชาอุทิศ ซึ่งเป็นถนนประชาอุทิศตัดกับถนนสุขสวัสดิ์ครับ เขตราษฎร์บูรณะกรุงเทพมหานครเลี้ยวซ้ายไปถนนประชาอุทิศ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปแยกจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร โดยใช้ถนนสุขสวัสดิ์ผ่านแยก พระรามสองไปแยกดาวคะนองเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจอมทองมุ่งหน้าตรงไปจนถึงแยกจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่า ข้างหน้าเป็นแยกครับทางแยก แยก ราชพัฒนา ไปราชบูรณะเลี้ยวขวาครับ เป็นแยกสัญญาณไฟจราจรตรงนี้รถค่อนข้าง เยอะค่อนข้างติดครับ เรายังขับตรงไป เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับเผื่อท่านใดมาทางนี้จะได้ศึกษาเส้นทางกัน รู้จักเส้นทางกันด้านซ้ายมือโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันเดี๋ยวผมเปิดเพลงบรรเลงเพราะๆไปด้วย ฟังไปเพลินๆครับ ช่วงบ่ายเย็นๆรถเยอะ ช่วงเลิกงานครับ ข้างหน้าจุดกลับรถ ตรงนี้จุดกลับรถเยอะครับ ไม่มีสะพานกลับรถมีแต่จุดกลับรถ แล้วรถบรรทุกใหญ่เยอะด้วยครับถ้าเกิดเราจอดเราหยุดโดยที่ ไปดูคันข้างหลัง นะครับรถบรรทุกอาจจะเสยเราได้ครับนี่ครับผมกำลังขับหนีรถบรรทุกข้างหลังมาเลยครับ รถบรรทุกใหญ่ อันตรายครับ แต่เราก็ต้องมองข้างหน้า ข้างๆด้วย ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ไปถนนพระรามสองครับไปสมุทรสงครามสมุทรสาครไปภาคใต้เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับไปวงเวียนใหญ่ดาวคะนองตรงไปเดี๋ยวเราตรงไปครับ ถนนพระรามสองครับเบี่ยงออกซ้ายไปบางขุนเทียน เบี่ยงออกซ้ายเลยครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นแยกพระรามสองครับ มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงอยู่ ข้างหน้าไฟแดงแล้วครับไฟเหลืองเดี๋ยวไฟแดงแล้วครับเราต้องหยุด มีรูปมดตัวใหญ่ครับขวามือรูปปั้นมด ไฟเขียวแล้วครับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นจุดกลับรถด้านขวามืออีกจุดหนึ่ง เราใช้เลนกลางครับตรงนี้เป็นถนนสี่ช่องการจราจร ช่องซ้าย ใช้ไม่ได้ครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเป็นแยกดาวคะนองครับเราต้องเบี่ยงออกทางซ้าย ชิดซ้ายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงแยกดาวคะนอง แยกดาวคะนองเลี้ยวซ้ายไปถนนจอมทองไปเอกชัยครับ ตรงไปสาทรวงเวียนใหญ่มไหสวรรค์ตรงไปเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับชิดซ้ายไปเรื่อยๆก่อน ใช้เลนที่สองครับช่องซ้ายสุดเลยใช้ไม่ได้ครับมีรถจอดอยู่ ข้างหน้าครับ ใช้เลนซ้ายเลย ตรงนี้สิ้นสุดถนนสุขสวัสดิ์หรือทางหลวงหมายเลขสามร้อยสามครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับ แยกดาวคะนอง แยกดาวคะนองเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจอมทองครับมุ่งหน้าตรงไปครับไปเอกชัย บางบอนไปตรงไปครับ ตะวันค่อนข้างส่องตา ตะวันส่องตาพอดีครับ ด้านขวามือวัด มงคลวราราม ถนนเส้นนี้มีสี่ช่องการจราจร ซ้ายสองช่องขวาสองช่องครับ ด้านขวามือสวนสุวรรณานนท์สวนสาธารณะ ถนนฝั่งซ้ายมีฝาท่อเยอะครับ ข้างหน้าด้านขวามือตลาดจอมทองครับตลาดใหม่จอมทองขวามือครับเป็นตลาดสด ด้านขวามือครับตลาดจอมทอง ข้างหน้าครับแยกจอมทองเลี้ยวขวาไปเทิดไทยไปบางบอนตรงไปเอกชัยตรงไป เลี้ยวขวาไปถนนวุฒากาศข้างหน้าไฟแดงครับแยกจอมทอง ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ